Guys, my name is Junior. Today we're back at คุณยายกับ Ron.
สวัสดีจ้ามื้อนี้คุณยายก็สิมาเฮ็ดแกงเห็ดจ้า แกงเห็ดเผิ่งเมื่อวานนี่ล่ะค่ะใส่น้ำยะนาง
Yeah. Yeah.
น้ำยะนางตะไคร้พริกตำลงไปแล้วจ้า อันนี้เห็ดเฮาก็ต้มไว้แต่เมื่อวาน ต้มไว้เฮาก็สิแบ่งแกงเนาะ
Salt.
อืมเฮาก็สิแบ่ง แกง
Put a little salt.
อืม ครับ ปรุงหน่อยลูก เฮาก็สิแบ่งแกงได้สอง เทื่อจ้ะ
Ooh la la.
มันหลายอยู่แกงใส่น้ำยะนาง ก็จะออกสีดำๆหน่อย ดำแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ อืม
Damn, that's salty.
แซ่บอยู่จ้ะ หลาย
We get a little water salt.
แกงอีกเทื่อนึง จ้ะ นี่ก็สิมีผักติ๋วผักอีตูผักขาจักหน่อยใส่ อืม สิหอมก็สิแซ่บผักติ๋วก็ให้มันออกรสส้มจักหน่อย จ้ะ
Oops, that's gonna be bad.
เห็ดเฮาก็ต้มสุกไปตั้งเมื่อวานต้ม โดน นี่ก็แค่รอให้น้ำยะนางเขาเดือด น้ำยะนางเดือด ก็ได้ เอาจูเนียร์เอาจูเนียร์ปรุงเกลืออ่ะเกลือนิดนึงนะลูกนะ
Okay.
ไป
Okay, guys. This is salt. <laughs> Oh god. Hey guys, this is salt, right?
ยายก่อนยายเอาไปเลยอย่าพูดไปเลยรอยาย
Oh. Ah, that's cool. Ooh. Oh my god.
มาเดือดหรือยัง
Yeah.
กำลังเดือดใช่ไหมเอาไหมยาคู
อืม เอาใส่
ว้ายไปใส่ยาคูได้ไงยายจะดื่ม
อ๋อมันดีนะรสชาติดีนะถ้าลืม
ฮะ
รสชาติดีนะ
เฮ้ย ใครบอก
It's it's good.
ดูดิกล้วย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 มันมันเหลืองเหลืองกินหมดแล้วก็แห้งนกกินหมดแล้วนั่น
เอาเดี๋ยวเอาใส่ยาคูนิดนึงใส่ยาคูนิดนึง
นั่นกล้วยเกลือนั่น เฮ้ยไม่ได้ มันจะเบื่อ
เบื่อ Uh-oh.
ยายดูว่าหม้อยังไม่เดือด <laughs> ใส่แต่เกลือ เอาอันนั้นมาครอบไปยังเดือดไว้ ผงชูรสเดี๋ยวยายใส่ผงชูรสมันจะเลื่อนนะตรงนั้นน่ะ
Wee!
มา มาเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว กี่นาทีแล้ว
Yes, I'm back. Ooh,
โอ้
ooh, what is this? น้ำตาล
ไม่ใช่ชูรส
Oh yeah. Ugh.
อืมปลิด อย่านั่งมันติดหม้อ น้ำอย่านั่ง อันนี้ตะไคร้ที่นี่
I went to wash my hands.
อืม Wash my hand.
This.
ดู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 นะ เดี๋ยวยายชิมก่อนนะว่ารสชาติมันได้หรือยัง อืมแซ่บคักแท้ ใส่ผักลงไปมัน ติ๋วบ่ใส่หลายก็ได้ดอกมันส้มโพด นี่ผักติ๋วผักขาผักอีตูเนาะค่ะเนาะแมงลักเองนะคะผักแมงลักใส่ลงไป ไม่เอาพอแล้วมันจะเปรี้ยวเกิน พอดีค่ะแซ่บ
All right.
อืม อืม ตืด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  จูเนียร์เอ้ย แซ่บไปที่บ้านนะ อืมแซ่บ กี่นาทีแล้ว
Yes.
จูเนียร์กี่นาทีแล้ว
Um. Huh.
เดี๋ยวยายเอาไอ้นี่ไปเก็บกัน
เดี๋ยวพอแค่นี้
ยายเอาไป ยังเอาจูเนียร์ลาก่อน
Make sure to like and subscribe and make sure to like and subscribe and put the notification on. Make sure to share with your friend or family. Make sure to comment down below. Bye. สวัสดีครับ See you later.